ไปสอบ IELTS Speaking ฟังกรรมการรู้เรื่องทุกคำ แต่ทำไมยังตอบผิดอยู่ 1. ครับ เราตอบไม่ตรงคำถามครับ ก็เลยทำให้คำตอบของเรานะ่ะมันผิดประเด็น
ข้อนี้ถามว่า Do you often drink coffee? คุณดื่มกาแฟบ่อยไหม มาดูตัวอย่างคนที่ตอบแบบนี้กันนะครับ Right, there are many different kinds of coffee in the world, and sometimes it's really difficult to choose. There are Americano, latte, and many, many more. Apart from that, coffee beans make the difference. But Americano is what I love most. อันนี้ทำไมถึงไม่ได้ เขาไปโฟกัสที่ชนิดของกาแฟนะครับ เขาไม่ได้บอกเลยนะครับว่ากินบ่อยหรือกินไม่บ่อย ยังไม่มีคำว่า every day, never หรือคำแบบ hardly แทบจะไม่
2. ครับคำตอบของเราเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ แต่ว่าเราไม่เข้าใจว่ากรรมการถามถึงใคร ยกตัวอย่างเช่น
ต้องระวังดีๆนะครับ Do you think money makes people happy? คุณคิดว่าเงินทำให้คนมีความสุขไหม คำตอบนี้ไม่ได้เพราะอะไร To be honest, money has nothing to do with my satisfaction in life. I don't really think having the life of luxury is as important as being loved or having good friends. คนนี้ครับเขายังไม่ได้ตอบเลยว่าเงินทำให้คนมีความสุขจริง ๆ หรือเปล่า เขาตอบว่าตัวเขาเนี่ยเงินทำให้เขามีความสุขไม่ได้ มันต้องตอบว่าผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะไม่อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ แบบนี้เนี่ยจะเป็นคำตอบที่ตรงกว่า ต้องระวังนิดนึงนะครับ แม้ว่ากรรมการจะถามถึงสิ่งที่เขาคิดก็จริง แต่มันหมายความว่าเขาเนี่ยคิดว่าเงินทำให้คนอื่นมีความสุขจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเงินทำให้เขามีความสุขจริง ๆ หรือเปล่านะครับ
สุดท้ายครับ เราตอบถูกครับ แต่การขยายความหรือการยกตัวอย่างของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับคำตอบที่เราตอบไปตอนแรก
ข้อนี้ถามว่า What are you studying? คุณกำลังเรียนอะไรอยู่ I major in Spanish now at the Faculty of Arts, Chulalongkorn University in Bangkok. It's the most famous and prestigious university of the country. And the reason why I chose to study here was that my mother wanted me to have the best education. ฟังดูผิวเผินก็เหมือนจะตอบถูกนะครับ ตอนแรกบอกมาว่าเรียนวิชาภาษาสเปนนะครับ แต่ว่าใน support เนี่ย อันแรกไปโฟกัสที่ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย แล้วก็เหตุผลที่ทำไมถึงเรียนที่นี่ ยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าในเอกวิชาภาษาสเปนนั้นเรียนอะไรกันบ้างครับ อาจจะต้องพูดได้ว่ามีเรียน language and culture ภาษาและวัฒนธรรมใช่ไหม history of Spain ประวัติศาสตร์สเปนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ต้องตอบให้สอดคล้องกับคำตอบหลักของเราด้วย
สรุปสั้นๆนะครับ ตอนที่เราฟังคำถามมาแล้วเนี่ยต้องฟังให้ดีว่าเขาอยากได้อะไรจากเรา แล้วเราก็รีบตอบไปก่อนสั้นๆ ตอบคำถามนั้นเลยทันทีนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยายอย่างน้อยสัก 2-3 ประโยคนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราตอบไป แค่นี้ก็จะช่วยได้ครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ